สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาขึ้นดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้วยรถไฟฟ้า BYD Dolphin นะครับ วันนี้เป็นวันที่รถขึ้นบนดอยตุงเยอะมากนะครับ แล้วเราขึ้นด้วยโหมด Eco ด้วยนะครับ วิ่งต่อคิวขึ้นดอยสูงสบายๆครับ การขึ้นดอยของรถไฟฟ้าคันนี้ ถือว่าสอบผ่านนะครับ เราขึ้นได้อย่างนิ่มนวลและแรงสุดๆนะครับ รถ BYD Dolphin คันนี้วันนี้มากับคนที่โดยสารเป็นจำนวน 6 คนด้วยกันครับ มีผู้ใหญ่ 4 เด็ก 2 นะครับ พอมาถึงเราก็จอดรถที่ลานจอด หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปที่ลานดอกไม้สวยๆนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ในระหว่างทางก็จะมีตลาดนะครับ ที่เป็นตลาดพื้นเมืองให้เราสามารถซื้อผลไม้หรือของกินขนมพื้นเมืองได้เลยนะครับ เมื่อเราไปถึงที่จุดซื้อตั๋ว เราก็จะเสียค่าซื้อตั๋วเป็นผู้ใหญ่ 90 บาท แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะลดราคาครึ่งหนึ่งเหลือ 45 บาทนะครับ บนถนนที่ให้เดินจะไม่มีรถวิ่งเลยนะครับ นอกจากรถไฟฟ้าของดอยตุงนะครับ เมื่อมาถึงก็จะเจอป้ายกาดดอยตุง แล้วก็แผนที่บริเวณที่ให้เที่ยวงานสำหรับดอยตุงนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายมากๆครับ ทั้งๆที่เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็จะขอเก็บบัตรที่จะเข้าชมสวนดอกไม้ในบริเวณดอยตุงนะครับ เราก็จะเดินลงไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ พอเข้าไปถึงบริเวณลานดอกไม้ของดอยตุงนะครับ ก็จะมีดอกไม้สีสันสวยงามมากๆเลยครับ พอเราเดินเข้าไปข้างใน มีจุดให้เราได้ถ่ายภาพเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดเชียงราย ในบริเวณดอยตุงเยอะมากๆนะครับ ซึ่งยังเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาบริเวณลานสวนดอกไม้นะครับ อากาศเย็นสบายสุดๆนะครับวันนี้ ถือว่าใครที่ยังไม่เคยได้มาสัมผัส แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้แนะนำเลยนะครับ ดอกไม้สวยมากๆ มีทั้งสีชมพู สีม่วง สีแดง รวมไปถึงพื้นที่สีเขียวๆ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนได้มาถ่ายรูปร่วมกันพร้อมกับครอบครัวนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ามาเที่ยวสุดๆนะครับ รวมถึงยังมีซุ้มขายจำพวกอาหาร ไอศครีม หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่ม ตอนที่เราจะลงดอยตุงนะครับ ก็จะผ่านซุ้มไม้ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นรถ ลงดอยตุงกันนะครับ ขาลงรถไฟฟ้าได้แบตเตอรี่เพิ่มด้วยระบบรีเจนนะครับ ลงดอยได้พลังเพิ่มด้วยนะครับ เราได้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอีก 2% นะครับ จากพลังงาน 70% ขึ้นมาเป็น 72% นะครับ